ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้ลง
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสม สบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมหน้ากลมกลมสบาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายยวนสายยายขวาเดินไป เราขวัญลอยฟ้าไม่เคยขาด วันสงกรานต์สนานสนุกเราเป็นสุข สิเธอถึงว่าละสิสงกรานต์ทั้งปีเรากับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีเรากับพี่เรื่อยไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนจะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินทอถอยชีวิตชีวาเราน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
มาสิต้องการสำเริงสำราญกันเป็นไป
มาสิต้องการสำเริงสำราญกันเป็นไป
เอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกล มายาวยวนใจลมชู
นางฟ้า สวยจริงสวยสม
ผู้อยู่เคียงที่ชายหัวใจมันสาย
ขวัญลอยฟ้าไปค้าง วันสงกรานต์แสน
ចំពោ
อยู่ระหว่างกลางในข่าวต้อง ล่านโปรชมยาตองนา เชื่อมระหว่างแพรทองกับบุญญานุพงศ์นะครับ ต้นโยงกับปัจจุบันนะครับ ครับเชิญนะครับ ครับที่อยู่ได้ครับที่อยู่ยากอยู่ใต้ขวาพ้นตกขวารอง ผ้าเปียกมันก็แห้งได้ครับ ก็เชิญนะครับ นำใจพี่น้องที่มาคือว่า สิ่งไหนตัวจึงว่าต่างวัดยังอ่า อ่ากันเองก็มาเอง ครับเรียนเชิญเรียนเชิญ อ่าฐานเป็นปีใหญ่คนหนึ่งใน
ก็มาเลยก็ตั้งจิตตั้งใจบูชาพระอ่า อ่าต่อไปนี้ก็ตั้งนำอารามกันนะ ส่วนดีแล้ว อิเม อิสักกะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สรณังคัจฉา
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเลนะสุขติยันติ สิเลนะวะนะคาโล อายัมภะนันตา
เอาตั้งใจเอาก็ได้นะไม่มีน้ำนะ เอาน้ำใจ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทิน
กับ ลูกล่างตัวแทนหนังข้างหน้า แม่เต้าพ่อเต้าพ่อแม่นะครับ นะครับทุกทุกคนนะครับ ไปหนังข้างหน้าปลุกเข้านั่งเปียกแห้งกับ นะครับใครลูกล่างใครก็ไปหนังข้างหน้านะครับนาพี่ คุณมีมากมาย ลูกหลานยิ่งชาย กราบไหว้บูชา ล่วงเกินหลับลัง บางครั้งต่อหน้าว่าอุทิกรรมคอยฐานอุทิหายข้อปอนฐานนะครับ ไปทำอะไรก็แล้ว
ตังสุมังคลาสุปทาตังโส ติตา
นะเอออย่า
ครับ ตอนนี้ก็ทยอยเริ่มรดน้ำก็พรนะครับ ผมจะเกริ่นกล่าว ตรงนี้ว่า ห้องว่าบรรดาลูกหลานของพ่อใช้แม่ลำยองหลานนะครับแกลกทอง กับปลา ครับ ยอดเงินในบัญชีนะครับ ตีผ่านผ่านมา เลือกเงินต่อได้ประจำปีนะครับ เราก็ฝากค่าบัญชี ครับจินนะครับจากกองตีเปิมอาจารย์เปิมซักนันทภาคนะครับ ลำดับที่หน้าของฐานพ่อผักดีเข้มฐานนนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมาลูกล้านของเรานี่นะครับ มีพัดลมสามตัวนะครับสามชิ้นนะครับ แล้วครับคุณเป็นซี่กงวน มี รัตนรัตน์นะครับ อันนี้รัตนรัตน์ นะครับมาเจอไส้นี่ครับพัดลมหนึ่งชิ้นหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มี นั่งคือตับหมาน้ำมันเรื่อง ของฐานพรเรากับลูกล้านยังไม่ได้กั้นอยู่ที่นะครับ ไปไม่มีในทั้งชื่อ รวมญาตินะครับ หาใจใจนี่ผมคิดว่าจะรับเป็นเจ้าภาพนะครับ ถ้าการมีความพร้อมรับเป็นเจ้าภาพ ผมข้อเรียน อ่า เชิญที่ซ้อนจับให้ถึงใบนะครับแต่การนี้ จะไม่ลืมไม่เอื้อได้ไปไหนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับข้องวันของญาติผู้ใหญ่สี่สิบชิ้น จากครอบครัวของคุณปอใจ คุณปอซ่อน นะครับ
นะครับฉันพระพุทธญาตนะครับ อาจารย์ผักดีพุ่งกับอัธยาศัยดีมากได้ยินแต่ชื่อบ้านกับผมไปหลายคนแต่ไม่เจอฐานนะครับที่อยู่ที่ช้างทรายที่ผาช้างนะครับ ก็คิดว่างว่างานนี้เราก็คงสืบสืบถอดถอดกันไปนะครับ ต่อกันไปให้ไม่ให้ขาดทุนตามเจตนารมณ์ของ ตาหลุงแพรกทองและท่านเจ้าคุณนะครับขอขอบพระคุณครับผม
ผม มองดูแล้วประเมินแล้วก็คงจะ ผ่านไปโดยดีนะครับ พี่น้องที่จะเดินทางกลับนะครับ ก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ กับผมต้องข้ออ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดบางปลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสมภารเจ้าอาวาสทุกองค์นะครับ
ฟ้าใหม่
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลง